ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลักสูตรนี้นะครับ การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในการทำงาน Improve Yourself and Team Adaptability Flexibility Agile หรือ AFA นั่นเองครับ โลกของเราในทุกวันนี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็วนะครับและเปลี่ยนมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องของเทคโนโลยี การดำเนินธุรกิจต่างๆ และวิถีชีวิตต่างๆนะครับยิ่งเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับมันยิ่งจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเรานะครับของทั้งทางสังคมด้วยนะฮะให้เป็นพฤติกรรมในรูปแบบใหม่ หรือที่เราเรียกว่า New Normal หรือ Next Normal นั่นเองครับซึ่ง New Normal หรือ Next Normal พวกนี้นะครับส่งผลกระทบนะครับทั้งเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะครับการใช้ชีวิตและรวมถึงการทำงานด้วยทั้งการดำเนินธุรกิจ และเรื่องของสินค้าการบริการต่างๆ ที่เปลี่ยนไปของในแต่ละองค์กร ซึ่งเราลองมาดูกันนะครับว่าสังคมในปัจจุบันนี้นะครับพฤติกรรมของคนทั่วไปนะครับหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคของพวกเรานะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และในยุคต่อๆไปเนี่ยนะครับ New Normal หรือเป็น Next Normal ต่อๆไปเนี่ยพฤติกรรมของคนจะเปลี่ยนไปในรูปแบบทิศทางไหนครับเพื่อให้เราเตรียมตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ เพื่อทำให้เรานั้นอยู่ในสังคมได้ ปรับตัวเข้ากับลักษณะธุรกิจใหม่ๆได้ และทำให้องค์กรของเราหรือการทำงานของเรา หรือการใช้ชีวิตของเราอยู่รอดต่อไปในยุคของ New Normal Next Normal ได้นั่นเองครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผมในยุคของ New and Next Lifestyle กันนะครับว่าบุคคลทั่วไปนะครับในสภาพสังคมของเราเนี่ยนะครับจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลย หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์นะครับยังคงสำคัญอยู่ฮะเพราะฉะนั้นครับจะสังเกตได้เลยว่าเราเนี่ยนะครับจะใส่เรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับและล้างมือเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้ว และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปอีกยาวๆเลยนะครับหลายๆ องค์กรหลาย ๆ ธุรกิจจึงปรับตัวครับผม แม้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้าพวกนี้เลยนะครับแต่หลาย ๆ ธุรกิจหันลงมาเล่นทางการตลาดในเรื่องของสินค้าพวกนี้ด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการขยายธุรกิจของเราได้นะฮะที่ ผลิตเรื่องของหน้ากากอนามัยที่ดีขึ้นนะครับหรือเจลแอลกอฮอล์ที่เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของพวกเรานี่แหละฮะก็เป็นวิธีการนะครับหรือทำให้เราเนี่ยได้ขยายธุรกิจเพิ่มเติมเข้าไปด้วย และต่อไปครับผมสังคมของเรานะครับจากยาวๆนี้เลยนะฮะยังคงมี social distancing ต่อไปครับและความเชื่อใจเกี่ยวกับเรื่องของ human touch เนี่ยก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ Human Touch คืออะไรนะครับ นั่นคือความเชื่อใจที่เป็นลักษณะของเราแตะตัวกันนะครับ แสดงถึงความเชื่อใจที่มากขึ้นนะฮะ ความสนิทสนมที่มากขึ้น อย่างเช่น การจับมือ shake hand นะครับ การแตะไหล่บ้าง การโอบเอว กอดคอบ้างสนุกสนาน แบบรู้จักกันมากขึ้น แบบเป็นพี่น้องมากกว่าที่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้า หรือว่าเป็นพ่อค้าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเกี่ยวกับเรื่องของการแตะตัวพวกนี้ลดลงฮะ นะครับ ทีนี้เราจะใช้ชีวิตฮะหรือเราจะไปเจอลูกค้าหรือแม้แต่เพื่อนฝูงของเรานะครับในที่ทำงานลูกค้าของเราพวกนี้อย่าลืมนะฮะการแตะตัวที่เกี่ยวข้องกับ Human Touch จะลดลงฮะลูกค้าจะไม่ชอบครับ จับมือ shake hand แตะตัวกันบ้างแตะไหล่แตะตัวอะไรพวกนี้ลดลงครับผมนะครับต่อไปครับการรับประทานอาหารต่างๆนะครับ จะเลือกแบบที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้นปลอดภัยและสะอาดมากขึ้นฮะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขอนามัยนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้คนของเราเนี่ยนะฮะรักตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาหารการกินต่างๆนะครับก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องต่อการเสริมสุขภาพด้วยเพราะฉะนั้นครับอาหารเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพต่างๆนะฮะอาหารที่มีความปลอดภัยความสะอาดต่างๆพวกนี้ปลูกในพื้นที่ปิดพวกพืชผักต่างๆที่ปลูกในพื้นที่ปิดนะครับหรือเป็นพวกที่ลดการใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆนะฮะหรือเป็นที่ปลอดภัยมากขึ้นพวกนี้สะอาดพวกนี้นะฮะจะทำให้ขายดียิ่งขึ้นก็จะสังเกตได้เช่นกันนะครับว่าวงการอุตสาหกรรมพวกอาหารเนี่ยจะเน้นมาขายพวกนี้ยิ่งขึ้นนะครับจะเป็นการโฆษณาเรื่องพวกนี้ยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไปครับผู้คนนิยมการออกกำลังกายที่มากขึ้นฮะโดยเฉพาะการออกกำลังกายแบบที่อยู่บ้านฮะนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมานะฮะเราออกไปไหนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นคนของเราก็จะหันมาออกกำลังกายในบ้านมากขึ้นฮะ เครื่องออกกำลังกายที่เกี่ยวกับอยู่ในบ้านได้นะฮะจะถูกขายมากขึ้นนะครับลู่วิ่งต่างๆหรือคนเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกาย YouTube หรือพวกอะไรประมาณนี้ที่ดูคลิปออกกำลังกายและทำตามอยู่ที่บ้านมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่รวมๆแล้วคือคนเราเนี่ยรักสุขภาพออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นนะฮะ และผู้คนนะครับงดการพบปะผู้คนในสังคมมากขึ้นฮะ จะใช้ชีวิตจะทำงานต่างๆนะฮะอยู่ที่บ้านครับผม เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับเราเนี่ยจะมีการ work from home มากขึ้นฮะเราจะมีการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมากขึ้นฮะคนจะไม่ค่อยออกไปไหนมากขึ้นเพราะฉะนั้นครับนี่ก็เป็นเหตุที่ดีเลยนะฮะเหตุผลที่ดีที่องค์กรต่างๆหรือสินค้าต่างๆหรือการบริการต่างๆจะเข้าสู่ช่องทางออนไลน์มากขึ้นเพื่อจับกลุ่มคนที่อยู่ในบ้านนี่แหละครับวงการดิจิทัลนะครับจะบูมยิ่งขึ้นนะฮะคนเนี่ยนะครับผมจะเข้าสู่วงการพวกอินเทอร์เน็ตพวกดิจิทัลมากขึ้นนะครับแล้วก็พวกวงการดิจิทัลพวกนี้นะครับจะสำคัญต่อชีวิตมากขึ้นนั่นเอง และเทคโนโลยีต่างๆนะครับจะกลายเป็นเรื่องปกติครับผมอย่างเช่นการ work from home นะครับการสั่งพวก food delivery ช้อปปิ้งออนไลน์หรือพวกการเรียนออนไลน์นะครับรวมทั้งทำงานออนไลน์ประชุมออนไลน์เรื่องพวกนี้จะกลายเป็นเรื่องปกติในต่อไปในอนาคตนะครับและต่อไปครับผมสังคมฮะจะกลายเป็นสังคมที่ไร้เงินสดฮะเพราะว่าเราก็กลัวกันใช่ไหมฮะหยิบจับพวกธนบัตรพวกนี้กลัวติดมือฮะเรื่องของเชื้อโรคต่างๆพวกนี้แล้วก็เนื่องด้วยเป็นการจ่ายเงินที่ดูง่ายมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นฮะจะกลายเป็นสังคมที่ไร้เงินสดมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากที่ผมได้พูดมานะครับว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยนะครับจากในยุค New Normal หรือ Next Normal เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง เราถึงจะต้องมีการปรับตนเองฮะปรับตัวต่างๆครับผมนะฮะเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้แหละครับทั้งเรื่องของการทำงานต่างๆ รวมทั้งองค์กรของตัวคุณด้วย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับกับยุค New Normal หรือจะ Next Normal ต่อไปนี้ ซึ่งการปรับตัวเองนะครับมันจะหมายถึงความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทั้งบุคคล ทั้งสถานการณ์ หรือลักษณะงานที่แตกต่างกัน หรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจากที่เคยปฏิบัติครับซึ่งในตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะเลยใช่ไหมฮะโดยใช้ระยะเวลานะครับในการปรับตัวเนี่ยได้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฮะเราปรับตัวก็จริงองค์กรเราปรับตัวก็จริงฮะแต่อีก10 ปีถึงจะเห็นผลเจ๊งฮะ ต้องใช้เวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับและผู้ที่ปรับตนเองได้นะครับจะเป็นผู้ที่มีความสุขในการทำงานนะครับผมสนุกไปกับการทำงานนี้พร้อมกับเผชิญและแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในอนาคตได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเห็นความสำคัญของการปรับตัวกันแล้วใช่ไหมฮะว่าโลกเราเปลี่ยนแปลงไปได้รวดเร็วขนาดไหนและคุณจะต้องปรับตัวทำไมถึงต้องปรับตัวทั้งตัวคุณและตัวองค์กรของคุณนั่นเองครับ แล้วเรามาพบกันในบทต่อไปครับว่าเราจะมีการปรับตัวอย่างไรบ้างทั้งแนวคิดของคุณและทั้งพฤติกรรมของคุณเพื่อที่คุณจะได้เอาไปปรับตัวต่อในองค์กรของคุณต่อไปนั่นเองครับ